สวัสดีค่ะดำรงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ครับ
วันนี้ได้มาร่วม exhibition ของ Alien ได้เข้าไปลองกันแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วครับผม
งานแต่ละคนเป็นยังไงบ้างพูดสิ
ไล่เลยฮะ
สุดยอดเลยครับตื่นเต้นมากๆครับก็รู้สึกว่าเขาจำลองแบบสถานีอวกาศที่อยู่ในหนังเนี่ยได้ออกมาดีมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีห้องที่แบบ spoil ได้ไหมไม่คิดว่าจะมีห้องที่ได้เจอเอเลี่ยน
โอ้โหโอ้โหนิดนึงโอ้นิดนึง
เฮ้ยอย่าพูด
โอ้นิดนึงโอ้นิดนึง
โอ้
เอาไปนิดนึงไปนิดนึง
เอเลี่ยนมันต้องมีอยู่แล้วเอเลี่ยนข้างในนั้นแต่
เออเออ
อ่า
ว่าอยากให้ทุกคนลองมาดูกัน Alien Experience
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเอเลี่ยนแบบไหนยังไงถูกปะ
ตัวไหนอาจจะลุ้นระทึกแค่ไหนอะไร
อ่ะใช่ครับ
เอาวิกเตอร์เราเข้าไปยังไงเป็นไงบ้าง
ผมก็ atmosphere ดีมากๆครับผมแบบเขาเซตแบบฉากได้ดีมากๆ
เออ
แล้วก็เหมือนแบบก็จะมีเซอร์ไพรส์ มาเรื่อยๆครับ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องลองดูลองเข้าไปดูครับ
การละจ้ะ
ดีครับตั้งแต่ทางหน้าประตูทางเข้าเลยครับรู้สึกว่ามันให้ vibe เหมือนเรากำลังแบบเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเป็นเด็กกลุ่มแบบซ่าๆที่อยากจะแบบว่าเข้ามาในสถานีอวกาศโรมูลัสอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าไปถึงก็มีความแบบด้วยแสงด้วยบรรยากาศต่างๆก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเรากำลังแบบหนี
เออเออ
Alien อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้หนีด้วย
โอ้มาพูดเยอะไม่ได้ครับต้องมาลองเองครับต้องมาลองเองครับ
พูดเยอะไม่ได้พูดเยอะไม่ได้ครับใช่ใช่
เอออ่ะคิมจ้ะ
ครับผมสำหรับคิมก็สนุกครับผมเพราะว่าสนุกเนี่ยเหมือนเราได้หลุดเข้าไปในหนังจริงๆเลยเหมือนที่พี่กันได้พูดครับแล้วก็มีไข่ Alien ให้ดูจริง ๆ ด้วยแล้วแบบเนี่ยใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับต้องลองมาดูจริงๆครับสนุกครับ
อองลีลูกไปเจออะไรมา
โอ้ผมเจอเยอะเลยวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนลองมาดูครับผมว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้แบบว่ามาสัมผัสกับเขาเรียกว่าอะไรการเจอเอเลี่ยนในเขาเรียกว่าโซนข้างล่างครับแล้วก็อยากให้มาดูหนังด้วยครับฝากหนังด้วยครับ15 สิงหาคมนี้ครับ
โชกุนละจ้า
ครับคุณรู้สึกว่าข้างในครับเซตบรรยากาศได้สมจริงมากเลยครับผมแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเกริ่นไปว่าเราจะได้เจอกับอะไรที่ลุ้นระทึกมากครับผมมันเหมือนกับฉากในหนังเลย
อืม ใช่
ใช่
หมายถึงว่าใน trailer ครับเหมือนเราเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปแบบว่าท้าทาย
พบ ใช่
ก็เลยเจอบางอย่างครับต้องลองมาดูครับ
ผมว่าอย่างน้อยคือเราควรมาแบบว่าสัมผัส experience ก่อนเพื่อก่อนที่แบบว่าเป็นแบบเป็นการแบบปูแบบว่าปู feeling เราก่อนเพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปสู่แบบการรับชมภาพยนตร์จริงๆวันที่15สิงหาคมอะไรเงี้ยครับจะได้แบบว่าแบบ ได้รู้จัก feel ของแบบ vibe ของแบบสถานีอวกาศด้วยแล้วก็พอเราไปนั่งดูในโรงที่แบบมีทั้งจอมีทั้งแสงสีเสียงที่มันจัดหนักจัดเต็มจะรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังแบบอยู่ในแบบอวกาศนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่ะชวนเพื่อนๆมาชม exhibition ของ Alien กันสักหน่อย
ได้ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาเชิญชมนะครับexperience ครับผมเป็น Alien นะครับผมตอนนี้จัดแล้วเป็นทางการในวันพรุ่งนี้วันที่8นะครับผมก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสามารถมาเปิดประสบการณ์ของทุกคนก่อนที่จะไปรับชมภาพยนตร์จริงๆใน Alien Romulus ในวันที่15สิงหาคมได้เลยนะครับบอกเลยว่าสนุกแล้วก็ระทึกขวัญอย่างแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
กับล่าสุดก็ปล่อย ข่าวดีออกมาให้แฟนแล้วเนาะเรียบร้อยกับ คอนเสิร์ตใหญ่ของ
ครับผม
คอนเสิร์ตครับ
เรา PROXIE เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับตอนนี้
ก็กระแสตอบรับดีนะครับผมเห็น user หลายๆคนแบบว่าตั้งตารอคอนเสิร์ตที่ 2 มานานเพราะเรา PROXIE เองก็ตั้งตารอแล้วก็วันนี้มาถึงแล้วนะครับผมก็คุณก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับบอกเลยว่าในคอนเสิร์ตนี้มันจะมีอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ตะลึงอลังการเพราะรอบนี้สถานที่ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็น Impact Arena
ใช่
โอ้
ด้วยใช่ครับก็ตื่นเต้นมากอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
เออพี่อยากรู้แต่ละคน ตื่นเต้นยังไงกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ของเรา อยากรู้จริง
ของกรก็จริงๆด้วยสถานที่สเกลจัดที่มันใหญ่ขึ้นด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตอนแรกมันไกลมันคือความฝันของพวกเราทุกๆคนมากๆ
ๆอืม
ในการเป็นศิลปินที่เราจะได้จัดคอนเสิร์ตที่นี่นะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นดีกว่า <coughs> แบบลุ้นว่าเราจะขายบัตรได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบอยากจะไปเจอทุกๆคนในวันนั้นจริงๆเพราะปอนน่าปอนคิดว่ามันน่าจะสนุกกันมากๆ
โอ้ย ก็
ครับสำหรับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวนะครับเพราะเหมือนสเกลก็ใหญ่ขึ้นอะไรครับแล้วก็เราก็ต้องเตรียมตัวได้แบบต้องเตรียมตัวเยอะกว่าเดิมฟิตกว่าเดิมอะไรครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับผม
การล่ะ
เขาผมรู้สึกว่า ความเหนื่อยล้ามาแน่นอนครับเพราะว่าด้วยความที่พอสเกลใหญ่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบอะไรใดที่จะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องแบบจัดหนักจัดเต็มกว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อให้แฟนๆรู้สึกว่าการที่เราแบบว่าจัดสถานที่แห่งเนี้ยครับเพื่อต้องการบอกว่าเราอยากจะให้ครอบครัวแบบ
อืม
USER ของเราเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมกับพวกเราอะไรเงี้ยครับผมตามคอนเซปต์ของแบบ The Final Fantasy คือเหมือนกับว่าอยากให้แบบทุกอย่างแบบว่าเป็นจุดจบที่กำลังจะไปสู่บทใหม่ที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบ มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆแล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่ครับผม แล้วก็จะเตรียมโชว์ดีๆ โชว์เจ๋งๆ มาพร้อมเสิร์ฟความสุขและความรักให้กับ USER ทุกคนแน่นอนครับ
เออค่ะทีมตอนนี้
ครับผมสำหรับทีมตอนนี้ก็จริงๆแล้วยังแอบนึกภาพไม่ออกเท่าไหร่ครับเพราะว่า Impact ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยแล้วก็ถ้าบัตรขายหมดนะครับจะเป็นคนประมาณ10,000คนไปดูพวกเราซึ่งมันเป็นจำนวนคนที่เยอะมากๆแล้วคิดนึกภาพแบบทุกคนร้องตามเราได้แบบมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นแล้วครับผมรอแบบไปเจอทุกคนวันนั้นมากจริงๆครับ
ดีลูก
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนบอกเลยพอมันเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นเราก็ต้องจัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ เราแน่นอนครับว่าเราก็เตรียม โชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้รอชมกันถ้าสมมติว่าใครที่
ทำไมเลิ่กลั่กอ่ะ <laughs> ทำไมเลิ่กลั่กอ่ะ
กลัวกลัว spoil เยอะไงค่อยๆค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆพูดครับ
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ก็นั่นแหละครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับคอนเสิร์ตของเรา PROXIE The Final Fantasy ครับก็รอเจอทุกคนอยู่ครับ
อืม
ครับก็อย่างที่เพื่อนๆพูดเลยครับผมก็จริงๆก็ความรู้สึกก็มีความตื้นตันใจมากแล้วก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าณตอนนั้นจะเป็นยังไงเพราะว่าเปิดสมมติเราอยู่ข้างหลังนะหรือไม่ก็ขึ้นอะไรสักอย่างมาสมมตินะยันนี้ไม่รู้นะครับไม่ได้
อืม
spoil ด้วย
เอ
โอเค
สมมติเรา
อขึ้นอะไรก็ไม่รู้
ลอยลงมาจากอะไรสักอย่างแล้วก็เห็น
เออ
อ่า
แบบ
เอา
รอบๆ
อ่า
โอ้โหคนถ้าคนแบบเยอะๆอะไรเงี้ยคงจะตื่นเต้นนะดูครับก็หวังว่าบัตรจะขายหมดนะครับ
อืม แสดงว่าเท่าที่พูดมา แบบบางแสดงว่ามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อม บางอย่างแล้วเรียบร้อย
ก็
มีเรียกว่าเป็นรอบรับ
อื ม
ยัง
แบบว่า
ยัง
กำลัง
เอา
ก่อร่างกำลังก่อร่างกำลังจะก่อร่างสร้างตัวอะไรครับ
รอเล่นครับรอเล่นครับรอเล่น เริ่มมาละเริ่มมาละ
แสดงว่าแต่ละคนก็จะได้แชร์ไอเดียแชร์ อะไรต่างๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับจริงๆเราก็มีการเริ่มแชร์ไอเดียไปบ้างแล้วครับผม
ใช่ใช่ครับ
มากแค่ไหนสิ่งที่เราต้องการ
อืม จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันเยอะมากๆครับทีนี้พวกเราอาจจะต้องแบบตอนนี้ยังลองอยู่ครับอาจจะต้องไปตบๆกันอีกทีหนึ่งแต่รับรองได้ว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนอย่างแน่นอนครับ
เออ อืม หรือว่าจะ คอนเสิร์ตนี้ขายบัตรเมื่อไหร่นะมีเมื่อไหร่
ครับผม 14 กันยายน
14 กันยาครับ
10 โมงที่ All Ticket ครับผม
แสดงว่าก่อนหน้าที่จะไปถึงคอนเสิร์ตมันอาจจะมีแบบอะไรแบบ พิเศษพิเศษมาให้แฟนๆได้เห็นก่อนปะ
อ่า
อืม
อื
อยากให้มีเนาะ
ม
เอออย่างซิงเกิลใหม่อย่าง
จริงเลยครับ
นั่นน่ะสิ
มีครับมีครับมีครับ
เออหรืออะไรบางอย่าง
นั่นน่ะสิ
ดีนะครับ
เอ้ยวิกเตอร์บอกว่าอะไรนะ
มีครับมีครับ
น่าสนใจครับ
วิกเตอร์ว่าไงครับ
วิกเตอร์บอกว่ามีครับมีครับ
มีครับไม่ออก
อยู่แล้วอยู่
เหรอวิกเตอร์
มีครับ
แล้ว
confirm
ครับ confirm
มีครับ
อยู่แล้ว
วิกเตอร์ CF
อีกนานไหมอีกนานไหม
confirm มี special แน่นอนครับ
เอออีกนานไหม
เออ
อีกนานไหมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
โอ้ผมบอกเองว่าไม่นาน
ต้องรอ official ครับ
วิกเตอร์บอกว่ายังไม่เชอเท่าไหร่อะ
ไม่เชื่อ
อองลีบอกว่าไงนะเมื่อกี้
ไม่นานครับ
แค่ไหนลูกกี่วัน
วันนี้ครับ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
อีกไม่นานหรอกครับอีกนิดนึง
เออ
นะครับอีกนิดนึงแป๊บแป๊บแป๊บก็เอ้ยมาแล้วเหรอ
แป๊บๆก็อุ้ยเอ้าได้ฟังแล้วอะไรครับแป๊บๆก็ปุ้มคอนเสิร์ต
อุ๊ยเอ้า แป๊บแป๊บอู้แป๊บแป๊บก็มกราแล้ว
เออ
<laughs> ไม่
เอา
<laughs>
ใช่ครับเอาเลยเลยครับเลย
เลย เออ
รอติดตามได้เลยครับรอจาก Official ได้เลยครับ
ใช่ครับตั้งตารอได้เลยครับ
แสดงว่า USER รอได้เลยใช่ไหมว่า
ได้ครับได้ครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่กำลังจะมาเนี้ยก่อนคอนเสิร์ตก่อน อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือ live session ที่เหลือ
live session นั่นเอง
ใช่
ครับ
ไม่หลุด กลัวโดนเก็บเงินเหรอลูก
เอเลี่ยนเข้าร่างอะ
อ๋อเอ้ยไปเวนี้เลย
เออ
<laughs> หนีครับ
หรือว่าจะเป็นโซโล่เดี่ยวของแต่ละคนอีกเงี้ย
อีกรอบหนึ่ง
อุ้ยใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
รอเล่น
เฮ้ย
รอเล่นเพราะมันอาจจะเป็นคู่
เอ้
เฮ้ย
เอ้ยรอ
ย
หรืออาจจะเป็นสาม
เล่น
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
รอเล่น
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เหลืออะไรให้เล่นมาฮะ
เดี๋ยวอะไรดูครับเนี่ย
เออ อาจจะมีแบ่ง unit เหรออุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
แบ่ง unit แบบ7คน8คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้เจ็ดเลยเหรอ
ไม่เรามีแค่หก
เรามีกี่คนนะ
อ๋อเรามี6ครับ
อันนี้มีพี่ติ๊กด้วยป่ะเนี่ยพี่
อ๋ออาจจะมีพี่ติ๊กเข้าไปด้วยอ๋อ
โอ้
ต้องรอติดตามรอติดตามนะครับ
อุ้ยอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย มีความแบบคาดหวังไปหลายรูปแบบมาก อะไรจะเกิดขึ้นจริงได้บ้าง
น้อยครับเมื่อกี้ที่พูด
ลอง
จบแล้ว
แต่มีบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นจริง
มีบางอย่างมีบางอย่างครับ
ครับ
แสดงว่าหลุดออกมาแล้วเหรอ
มีบางอย่าง
หลุดบ้างอยู่ครับเมื่อกี้
ก็มีหลุดบ้าง
ใช่เอาไปหารร้อยได้ครับ
ใช่ ลองเชื่อมโยงกันดูครับ
แล้ว guest ล่ะบนเวทีคอนเสิร์ตนั้นน่ะ
อ่า
อยากชวนเพื่อนๆมาหรือเปล่า เอาอองลีเล่นใหญ่มาก
อยากนะครับ ก่อนอยากไหม
ฮะ
อยากไหมก่อน
อยากชวนเพื่อนๆไหม
อยากจะมีคนพิเศษ
เอ้ย
เอ้ย
ในใจอยู่แล้วครับ
โอ
อ่า
้ หรือ
อ่ะยังไงต่อนะ
ฮะ
ยังไงแล้วยังไงต่อ
ประมาณนี้
ยังไงต่อนะ
คือจะจบยังไงครับพูดเมื่อกี้
แล้วยังไงต่อนะ
ก็
จะลงยังไง
อยากมีคนพิเศษ
อยู
อ่า
อยู่ใน่คืน
ใน
อยู่
ก็ร้องเพลง
แล้วเราว่าอะไรนะ
อ๋อร้องเพลง
ใช่ใช่ใช่ครับหมายถึงว่า
อ๋อ
ใคร Alien
มาเวไม่รู้เรื่องแล้ว
แสดงว่าก็เตรียมจีบทำกันอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ยังไม่ sure เท่าไหร่ครับ
โอ้โห ทุกอย่างยังไม่เจอ
ใช่ครับ มันจัดพฤศจิไงมันจัดพฤศจิ
ใช่ยังมีเวลา
สักพักนะครับผมมีเวลา
เยอะครับ
ก่อนที่จะแบบเปิดขายบัตรก็ต้องมีแบบอะไรหย่อนๆไว้ให้เราได้เห็นกัน
อื
มีแหละ
คอนเสิร์ต KV คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
ผมว่า
มีแน่นอนครับ
อาจจะมีนะก็อยากให้รอติดตามจาก Official
ใช่ครับ
ที่จริงพวกรูปอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะค่อยๆปล่อยใช่ครับ
จริงครับ ทยอยปล่อยออกมา
แต่สำคัญที่สุดก็คือหนุ่มๆก็ต้องฟิตร่างกายให้พอ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ละคนต้องดูแลตัวเองดีๆไงบ้างจ๊ะ
ดูแลยังไงบ้าง
อ่ะเริ่มจากใครก่อนดีฮะ
เผื่อ PROXIE อาจจะแบบเผยร่างทองให้แบบ USER ได้กรี๊ดกันอย่างนี้
โอ้จริง ๆ แล้ว PROXIE เองตอนนี้ก็ยังไม่มีฟิตเนสอย่างเป็นทางการหรือใดๆนะครับ ก็
มีโอกาสไหมร่างทอง
มีโอกาส
ของพวกเราแต่ละคน
ผมว่ามีแน่นอนครับเพราะว่า
ช่วงนี้เราก็เริ่ม
เริ่มแล้ว
ฟิตหุ่นกันแล้ว
อืม
แต่อย่างที่บอกครับยังไม่มีฟิตเนสเลยครับ ปัจจุบันก็
จริงครับ
ยังยกกล่องกระดาษไม่มีดัมเบลด้วยครับ
หรืออย่างอาหารเนี่ยโภชนาการบางทีพวกเราซ้อมก็กินอาจจะไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ที่แล้วกันโชว์ร่างทองอยู่คนเดียวน้องๆก็ยังไม่ได้แบบเปล่งประกาย
เออ
อ๋อไม่แน่รอบนี้อาจจะโชว์5เราเป็นผม ผมปิดละปิดตัวปิดตัว
อ่ะฝาก
แต่ล่าสุดพี่กันเพิ่งให้คาถากดบัตรไปนะคะ
ครับ
อ้าว
มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ผมว่าได้จริงแน่นอน ผมเชื่อว่าวันนั้นทุกคนน่าจะได้ที่นั่งแบบ ที่ทุกคนสมปรารถนาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งโซนไหนก็ตามยกเว้นโซนสีน้ำเงินข้างบนนะฮะอันนั้นโซนพวกผมนะฮะกดไม่ได้นะครับห้ามกดนะครับ
ห้ามจองเหรอ
ห้ามจองนะครับ อันนี้จองไม่ได้ฮะ
งั้นพี่กันต้องสวดอีกรอบนึงก่อนนะพี่สื่อ เพราะว่าเขาวก่อนพี่กันไม่ได้มาสวดให้พวกพี่ฟัง
โหผมอยากจะบอกว่า
เจ้าตัว
ผมสวดไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ ยากละ
โอ้โหหรือเปล่าใช่ปะใช่นี่ปะ
เฮ้ย เฮ้ย หรือวันนี้เราจะลอง
ไม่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 
คนเป่าคาถา
เฮ้ย Alien Alien Alien
พี่ถามเรื่องโปสเตอร์หน่อยสิ
ได้ครับ
เขาบอกว่าโปสเตอร์เราดูแบบย้อนยุคอะไรไปยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ย้อนยุคเหรอครับ
Time Machine หรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆคอนเซ็ปต์
จริง ๆ พวกข้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะขอรับ
เฮ้ยย้อนไปไกล
ย้อน
จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าดูจากซากปรักผักพังที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อะไรครับเนี่ย ยังไงครับคุณคิม
เร็วเกินอะเชื่อมไม่ทัน
ไม่ผมว่ามันน่าจะมีอะไรเชื่อมโยงบางอย่างครับผมมันจะเป็นจุดแบบว่าแอบ spoil เล็กๆครับผม ถ้าอยากจะรู้ว่าการย้อนยุคมันเกิดขึ้นยังไงฉะนั้น ต้องจองบัตร 14 กันยายนนี้ 10 โมงนะครับ แล้วมาลุ้นไปด้วยกันว่าการย้อนยุคหรือการย้อนเวลาหรือธีมอะไรใดๆจะ
หรือมันอาจจะไม่ได้ย้อนยุคก็ได้นะไอ้ซากปรักหักพังข้างหลังอะมันคือมันจะเป็นสิ่งที่เราทำลายเหมือนที่เราบอกครับ
ทำไมครับ อ่ะ
Final Fantasy มันคือจุดจบของอย่างหนึ่งเราทำลายสิ่งนั้นเพื่อเราจะไปปูถึงบทใหม่บทต่อไปอะครับ
มี Easter egg ซ่อนอยู่ใน
เป็นไปได้หมดอะครับมี Easter egg ซ่อนอยู่ทุกอย่างครับ
คุณเห็น ที่เป็น teaser คอนเสิร์ต
อ่า
ที่เป็นแบบประกาศตอนแรก คือเราเหมือนนั่งรถไฟมาด้วยกันครับแล้วขบวนเนี้ยก็แบบเอาทุกคนมาด้วย
มันมีรถไฟ
แล้วเราก็มาจอดที่ PROXIE World
น้อง
รู้ยังรู้ยัง
เขากำลังงง
ไม่รู้มีเหรอ
PROXIE World
เรามาจอดที่
รถไฟ
อ๋อจำได้
PROXIE
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วจำได้แล้ว
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
ตอนประกาศคอนเสิร์ตใช่
เดี๋ยวต้องประกาศอันแบบ
no cap baby no cap
มี
แรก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 ๆเลย
อันไหน
แรกๆอันแรก
เป็นวิดีโอ
แรกแรกๆเลยแรกแรกๆเลย
แรกๆเลย
เป็นวิดีโอแล้วไอ้
แรกแรกๆเลย เออ
PROXIE World เนี่ยมันจะดูแบบอาจจะเวลาพังหรือเปล่า
อ่า
อ่าใช่
มันก็จะไปเชื่อมกันกับตรงนี้
แล้วสถานีต่อไปคืออะไรนี่น่าสนใจมากกว่า
ผมว่าน่าจะชันชลาเศษ3ส่วน4อะไรเงี้ยครับ
อืม เฮ้ยนั่นแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> ปิดเรื่องปิดเรื่อง
น่าจะ
ไปเรื่อยละ
ชิดลม
ผิดเรื่องละ
เออ
อืม
อ่ะรอไปเจอกันเนาะแล้วก็รอกดบัตรกันเนาะ
ได้
ครับ
ได้ครับผม
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 14 กันยายนนี้ครับผมเวลา 10 โมงที่ All Ticket นะครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอมร่ำรวยเฮงเฮงปังปังปังกดบัตรได้แล้วเจอกัน
อ๋อให้คาถาให้คาถา
14 กันยา 10 โมงครับผม
มากันเยอะๆนะครับ
มากันเยอะๆครับไปเจอกันครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ